สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน จอมหนึบสายฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาล 2010 โดยเขาได้กวาดถ้วยแชมป์มากมาย โทรฟี่ไทยลีก 8 ใบ เอฟเอ คัพ 5 ใบ ลีกคัพ 6 ใบ พระราชทานก 4 ใบ ไทยแลนด์ แชมเปี้ยนส์ คัพ 1 ใบ และแม่โขงคัพอีก 2 ใบ ถือถ้วยรางวัลที่โชว์สง่าในสนามช้างอารีน่า มันคงเป็นความสำเร็จของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สะสมมาตั้งแต่ปี 2011 และก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าปราสาทสายฟ้านั้นคือสโมสรอันดับหนึ่งของสยามประเทศณเวลานี้ องค์ประกอบความสำเร็จที่พวกเขาทำได้นั้นมาจากการบริหารที่เอาจริงเอาจัง อีกทั้งยังกระหายต่อชัยชนะในทุกๆฤดูการแข่งขัน และที่สำคัญคือการมีผู้เล่นชั้นนำอยู่ในทีมตลอดเวลา นักเตะไทยและนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นต่างผ่านการพัฒนากันแบบดิบดี ผ่านขั้นตอนการคัดกรองโดยละเอียดกว่าจะได้สวมเสื้อสีกรมท่าที่เต็มเปี่ยมด้วยมนต์ขลัง แน่นอนว่าอาจจะมีบ้างที่หน่วยแมวมองของปราสาทสายฟ้าทำงานผิดพลาด แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติบนโลกมนุษย์ที่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบกว่า 13 ปีที่พวกเขาโลดแล่นในศึกไทยลีกมีผู้เล่นหลายร้อยรายที่ลงสนามรับใช้สโมสรว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ยังยืนหยัดและเป็นขุนพลคนสำคัญของความสำเร็จทุกๆรายการที่บุรีรัมย์ได้รับ และศิวรักษ์เทศสูงเนิน คือคนคนนั้นเด็กหนุ่มชาวนครราชสีมาอยู่กับปราสาทสายฟ้ามาตั้งแต่ที่ตนเองอายุ 26 จนกระทั่งทุกวันนี้เข้าสู่วัย 39 ปี แต่เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ยงคงกระพันด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม แม้จะทำได้เพียง 5 คลีนชีทในไทยลีก 2022 ถึง 2023 แต่นั่นมาจากการที่เจ้าตัวต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บในช่วงปลายเลกแรกจนทำให้ไม่ได้ลงเล่นเลย แม้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอย่างนพพลละครพลที่มาแทนจะทำผลงานได้น่าพอใจกับการเก็บไปถึง 7 คลีนชีทซึ่งทำท่าว่าจะไปได้สวย แต่ทันทีที่ศิวรักษ์ฟิตสมบูรณ์ เขาก็ได้รับเลือกให้เป็นมือหนึ่งของทีมอยู่ดี แม้อายุจะใกล้ 40 ซึ่งเป็นวัยที่หลายๆคนหันไปมุ่งมั่นกับทางโค้ชหรือไม่ก็หันเหไปเส้นทางอื่นทว่าจอมหนึบคนนี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์ที่ตนเองลงเฝ้าเสาให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่มีจังหวะเซฟหวือหวาหรือช็อตป้องกันมหัศจรรย์แต่สิ่งที่ศิวรักษ์มีให้เห็นเป็นประจำคือความแน่นอน ข้อผิดพลาดของมือเก่าชาวโคราชแทบจะเป็นศูนย์พ่วงด้วยการอ่านเกมที่เฉียบขาดและการยืนตำแหน่งได้ดีมันจึงเป็นที่มาของการเก็บคลีนชีทได้บ่อย แผงหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแข็งแกร่ง ซึ่งหัวใจสำคัญที่ทำให้แนวรับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว คือการที่พวกเขามีนายทวารคนนี้เป็นป้อมปราการด่านสุดท้าย นั่นหมายถึงความอุ่นใจเฉพาะในไทยลีกนับตั้งแต่ปี 2010 ที่ศิวรักษ์เทศสูงเนินปักหลักกับปราสาทสายฟ้า เขาคือคีย์แมนที่ทำให้ทีมเสียประตูน้อยที่สุดไปมากถึง 9 จาก 13 ฤดูกาลเลยทีเดียว ขณะที่ซีซั่น 2019 ที่เสียแชมป์ให้กับเชียงรายยูไนเต็ด บุรีรัมย์ก็ยังเป็นทีมที่โดนเจาะตะข่ายน้อยที่สุดในปีนั้นอยู่ดี มันคือเครดิตที่ศิวรักษ์ควรจะได้รับเช่นกัน กับแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 8 ที่บุรีรัมย์เพิ่งทำสำเร็จไปหมาดๆและก็ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูคนนี้ไม่น้อย กับจังหวะเซฟสำคัญช่วยให้ทีมไม่ถูกเชียงรายยิงตีเสมอ จนสามารถรักษาสกอร์จนครบ 90 นาที นายทวารวัย 39 ปี เป็นคนพูดน้อย เขาใช้ผลงานในสนามบอกกล่าวแทนตนเอง อีกทั้งการรักษาร่างกาย จนสามารถเล่นในระดับสูงสุดได้ยาวนานเช่นนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอย่างสูง ซึ่งนั่นคือต้นแบบที่ผู้เล่นเยาวชนควรเจริญรอยตาม หากปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตทุกแชมป์ที่บุรีรัมย์ได้มา เขาก็ได้สัมผัสโทรฟี่ทุกๆใบเช่นกัน เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ